การ์ดอะไรเลยเนี่ยเราจะอธิบายและสอนให้ในการเจิมนะให้เจิมเป็นจุดจุดจุดเดี๋ยวจุดจะเขียนในลายให้อีกทีหนึ่งแล้วก็วงเป็นเลขเก้าขึ้นเจิมขึ้นข้างบนเลยบ้านลูกที่ขึ้นก็เจิมให้ลูกด้วยตรงนี้เราก็ต้องเจิมก็เรียกว่ากันกันได้ร้อยแปดกันพูดผีปีศาจกันของกันอะไรได้หมดที่ลงว่ามะอะอุนะตรงนี้เอ่อในการที่เราจะเจิมรถลงก็ให้ลงด้วยมะอะอุนะโมพุทธายะนะเจิมรถเจิมเบอร์ไซค์เจิมเจิมบนรถเจิมบนนี้ได้หมดถ้าเจิมบนรถก็เจิมบนศีรษะลงเลขเก้านะจุดจุดแล้วลงเลขเก้าแล้วเบอร์ไซค์ก็จุดจุดแล้วลงเลขเก้าผูกผ้าห้อยลงหันหน้าไปทางทิศเหนืออย่างเดียวจับทิศเหนืออย่างเดียวนะเนี่ยลงแป้งจันทร์มันหอมอย่างเงี้ยถ้างั้นลงลงในฝามันจะง่ายกว่าลงในฝาเลยคนแล้วก็ว่าคาถามะอะอุนะโมพุทธยะมะอะอุเนี่ยกันได้หลายร้อยร้อยแปดประการคำว่ามะอะอุเป็นของของของเขาเรียกว่าของคำภาษาบาลีตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้นะผ้าตรงนี้ห้ามให้ใครจับผ้าที่นั่งห้ามใครจับถ้าขึ้นขึ้นนะแล้วก็หยุ่มเลยหยุ่ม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 เหมือนหน้าหน้า
ยุ หน้าจอ
หน้าจอยุ่มผ้าไม่ต้องม้วนแล้วก็เก็บใส่ย่าม
<coughs> ไม่ต้องม้วน อืม
ที่นั่งของเราจะเก็บใส่ย่าม
ยากมันต้องเอาสีของ
สีเหมือนพระ
ย่ำพระ
อ่าสีเหมือนพระเลยให้ให้เหมือนกันเลยสีย่ามพระแล้วก็ผ้าแล้วก็สีเหมือนเหมือนย่ามพระเหมือนกันถูกต้องตัวนั้นอะตัวเนี้ยแล้วก็ใส่นี้ไปแล้วก็จะมีพัดลมตัวน้อยหรือว่าอะไรก็ได้มันเป็นผ้าพายมันจะเย็น
พัดลมก็ตัวเมื่อเมื่อเมื่อกี้
พัดลมก็ตัวนี้ก็ได้แต่เอาพัดลมตัวเล็กๆขนาดนี้ก็ได้ใส่ไป
อ่า ใส่ย่ำใช่ไหม
มันแก้ ใช่มันแก้เคล็ดได้หลายอย่างมันเป็นพระพาย
อืมอืม
เวลาเราเปิดเทียนเราจุดตรงนี้แต่ถ้าตัวเนี้ยฉุกขุกหรือว่าอะไรเราก็ยังมีพัดลมตัวน้อยอยู่ติดกับเรา
อ่าเดี๋ยวก็ไปหาตัวเล็กๆแบบนี้
เนี่ย
อืม
จ้ะมันจะทน
อันนี้คือแก้เคล็ด
มันร้อยกว่าบาทเองนะแก้เคล็ด
อ่า
อืม
มันต้องใส่ย่ามตลอดเลยนะอันนี้ก็คือติดย่ามตลอดเลยนะเพราะเรา
อืม แล้วไอ้ไอ้สิ่งของแบบนี้จะเก็บก็ต้องเก็บในห้องนี้
ใช่
รูปหนังเก็บในห้องอื่นได้ไหม
ได้แต่ว่าอย่าไปทางหน้าห้องน้ำแต่จริงๆอ่ะถ้าในหนังถ้าเราจัดอย่างเงี้ยตรงเนี้ยช่องเนี้ยว่าง
กลางล่างเนี่ยว่าง
หรือว่าไว้จุดนี้ได้
ได้แล้วขยับตรงเนี้ยไปขยับโต๊ะตรงเนี้ยเข้าไปชิดตรงนู้น
ขยับได้ใช่ไหม
ถูกต้องขยับได้ขยับแล้วก็เก็บในหนังอะในหนังอะผ้าขาวผ้าขาวรองแต่ว่าอย่าหุ้มพยายามอย่าหุ้มเก็บมันจะมี กรุบหรือว่าอะไรที่ว่ามันมีผ้ารองเป็นสาดจูดเนาะ สาดจูดตรงนั้นอะที่เป็นสีแดงเมื่อกี้ใช่ป่ะ มันเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆใช่ไหมเก็บ
อ่าใช่ใช่ใช่คือที่เก็บ
เก็บในหนัง จ้ะได้แล้วก็เอ่อจอหนังก็เราก็
อืม
ใช้ผ้าหรือว่าเป็นกระเป๋า แบบแบบทำเป็นซิปก็ได้อย่าเป็นผ้าขาวแล้วคลุมอย่างนี้มันคลุมกระเพาะกระดูก
อ๋อ
ลองสังเกตในคนตายเขาจะผูกผ้าขาวแล้วก็คลุมผูกอย่าง
ลองเอาต้องเอาต้องเอา
ผูกแบบเนี้ย
เอาป้าอื่น
กระเป๋า
ผ้าเป็นกระเป๋าสีแดงสีน้ำตาลนี่ก็ได้ซื้อผ้าซื้อผ้ามันคล้ายๆกระเป๋าหิ้วหรืออะไรก็ได้หิ้วจอ
ใส่
อืม
หนังอ่ะ
ใส่อ่า
แล้วก็หิ้วตรงเนี้ยเหมือนกับเรา ซื้อผ้ามาเย็บเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วสามารถ
อืม
เอาเอาตรงนี้ใส่ได้อย่าใส่เป็นผ้าห่อเหมือนห่อกระดูก
อืม
อืม
อืมอืม
ไม่ได้เมื่อกี้เห็นแล้วแหละแต่ว่าเราค่อยทำพิธีเราก็อธิบายไป
อืม
ตรงเนี้ยมันมันจะรู้ได้มากแล้วตรงเนี้ยปีหนึ่งเอาไหว้ครูให้เขาบอกว่าเดือนสองเดือนสี่เดือนเดือนหกอย่าอย่าวางเลยเดือนของเดือนหกเป็นของตายายหักแรก
อืม
สองกับสี่
สองกับสี่ดีกว่าหัวต้นก็เรียกว่าหัวต้นเอาวันพฤหัสข้างขึ้นหักแรกของข้างขึ้น นะเอาเนี้ยแหละไหว้ครูไหว้จัดแบบนี้เลยตั้งลำกล้วย นะตั้งลำกล้วยไปตาม
เดี๋ยวก็ค่อยถ่ายรูปไว้เลยกัน
จ้ะตั้งลำกล้วยแล้วหญ้าคาอย่าขาดผลไม้ได้เก้าเจ็ดเจ็ดอย่างเก้าอย่างได้หมดเลยทุกทุกอย่างแบบเนี้ย
ถ่ายรูปไว้ให้หมดว่า เนี่ย
นะ
สิบสิบสองก็ได้ใช่ไหม สิบสองได้ไหม
อะไรนะ
สิบสองอย่างได้ไหม ตั้งที่สิบสอง พอไม่ได้นะเราเราไม่ได้ไหว้
ไม่ได้ข้าวอย่างไม่ได้ไหว้
เออ
อืม
ไอ้ไม่เกี่ยวกัน
อันนี้ไหว้ผลไม้
ถูกต้องอันเนี้ยไหว้เฉพาะครู
อืม
ดูหนังอืม
หนังครูหนังหนังอ่ะ
อืม
คือหนังหนังที่เราขึ้นก็คือหนังวัว
อืม
นะถ้าเราจะไหว้ของครูหนังของครูบรรพบุรุษก็ได้แต่เราต้องแยกแยกแยกผ้าขาวอันนั้นก็ไหว้ครูหนังไปเจิมหน้าครูหนังวันเนี้ยเจิมนายหนังอ่ะเจิมหน้าหนังอ่ะวันเนี้ยวันนี้เจิมหน้าหนังแต่ถ้าเราจะไหว้ของครูหนังเราก็ดับชัน ดับปินโตหรือข้าวก็ได้ยกโถข้าวหม้อแกงหม้อแล้วไปทำบุญที่วัดแล้วเอ่ยชื่อของครูบาอาจารย์ของในหนังนั่นแหละ
อืม
แล้วก็สามารถตั้งที่สิบสองได้แต่เป็นผ้าขาวคนละผืน
อืม
ผ้าขาวนั่นผืนหนึ่งของ ของ
ดูหนังอีกอีกอีกชุดหนึ่ง
ของตัวหนังเขาเรียกว่าของ
ของตัว
ก็เป็น
ตัวหนังใช่แล้วของอีกผืนหนึ่งก็เป็นที่สิบสอง
หนังของหนัง อืม
นะเหล้าเครื่องยาคูเหมือนกันแล้วก็เพิ่มเพิ่มผลไม้ไปสักหน่อยก็ได้นะเป็ดไก่อะหมูเห็ดเป็ดไก่ไก่ไก่ ไก่ปากทองแปะแผ่นทองถ้าหันหน้าไก่ไปทางนู้นหันตูดมาหาเรานะ ทำได้เราค่อยทำมาอีกทีก็ได้แต่วันเนี้ยตั้งใจที่เจิม นายหนัง
อืม
นะคือเจิมนายหนังไหว้ครูไหว้ครูของหนังแล้วก็ไหว้ครูเราตัวเราด้วย เนาะตรงนี้ตรงเนี้ยเศษผ้าของครูเขาก็ได้รับของผลไม้ถ้าหญ้าคากับน้ำก็ของในหนังอันนี้ก็คือบวกรวมกันได้ คือรวมกันได้วันเนี้ยได้หมด
อื ม
ทั้งครูหมอถึงรากถึงโคนถึงบรรพบุรุษเขาก็ได้ได้ส่วนของเขาไป
อ๋อเมื่อกี้ อืม
เขาจะแยกส่วนเป็นของของ ของในหนังตรงเนี้ย ถ้าบรรพบุรุษที่เขามาตั้งแต่เริ่มแรกอ่ะของภาคใต้อ่ะในหนังจะเป็นหนังวัวขาดยาขาดไม่ได้ ก็จะมีแหวนวงหนึ่งอีกแหวนหนึ่งที่ว่าของในหนังโดยแท้มันเป็นหัวแหวน นะเป็นหัวแหวน ตรงนั้นนะหัวแหวนตรงนั้นนะจะขึ้นด้วยหญ้าคา นะพี่เลี้ยงใส่อยู่ถ้าวันนี้ไม่รู้ใส่มาไหมอันนั้นนะของหัวแหวนในหนัง
อืม
นะเขาจะลงราคาเวลาขึ้นหนังเราเปิดคนเพลินนี้เพลินหน้าเปิดเลยอ่ะไม่หลบหน้าไปไหนเลย นะ
แหวนแหวนนั้นใช่ไหม
ใช่
แหวนนั้นแล้ว เราต้องหามาจากไหนหรือว่าเขาจะ
เดี๋ยวโดนจิตโดนใจหาได้เอง เดี๋ยวโดนจิตโดนใจเดี๋ยวเราจะหาได้ได้เองเดี๋ยวถึงเวลาเขามานะบางสิ่งบางอย่างที่ดูแล้วบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวเขาจะมาของเขาเองโดยอัตโนมัติพอเราเจอปุ๊บเราปั๊บเราก็พอเลย
อืม อืม อืม
นะตรงนี้นั่นแหละ ตรงเนี้ยนะแล้วก็ค่อยเย็บเย็บเย็บถุงนะ
อืม
เป็นกระเป๋ามือสองก็มีแล้วก็
มีเมียนใหญ่มีอืม
ตรงนั้นเนาะแล้วก็นั้นนะไปหิ้วหิ้วไปเลยนะ
อืม
ไม่ไม่ใส่กระเป๋า
เดี๋ยวมาละค่ะแล้ว มันมีช่องคลิปอีกคลิปมา